โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อิมัง ภันเต สะปะ
อ๋อ
ริวารัง
อันนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ช้าๆลูกให้คนอื่นตามด้วยเมื่อกี้ถูกแล้วสัปปาริวารังแล้วต่อเลยลูกช้าๆ
นำสวดนะครับพี่น้องครับ สาธุนำกันนะครับ
อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐิจะ จีวะ กฐิน กฐินจะจีวะระภุสัง สังฆังสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆอิมัง สะปะริวารัง กฐินะภูสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะหิวา จะอิมินา ทุเสนะ กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้ว จงกรานกฐิน
ตรงกลางกฐิน
ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ลมแรงมากครับพี่น้องครับ
สาธ
ครับ
ุ
ลมว่อนว่อนนะครับบ่ฮ้อนนะครับ สาธุด้วยกันครับ เดี๋ยวสิต่อยอดครับ เราจะต่อยอด
ขอเชิญท่านอธิบดีกับท่านสี่ท่านเมื่อกี้ท่านผอ.สำนัก มาถวายผ้าทั้งหมด เดี๋ยวพระสงฆ์จะทำการอุป โลกรูปที่หนึ่งและรูปที่สองเสร็จแล้วพอพระสงฆ์อุปโลกเสร็จพระสงฆ์จะลุกจากนี่ เข้าไปในอุโบสถเพื่อทำการกลับนั่งที่เดิมกลับนั่งที่เดิมได้ นั่งเดิมก่อนไปนั่งที่เดิมได้เลย เสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะออกมา รับบริวารกฐินทั้งหมดแล้วจึง กรวดน้ำรับพรพร้อมกันเป็นอันว่าเสร็จพิธี
พระเพิ่นก็สิไปเขาเรียกว่าประชุมคณะสงฆ์บ่อันนี้ผมก็บ่รู้ประชุมสงฆ์นะครับอยู่ในพระอุโบสถว่าใครจะรับกฐินนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใครจะรับกฐินก็สามเดือน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของนายเอกวัฒน์ศรีคำ นางมนฤดีเท่าอุดม และนางสาวรัตนาพรหอมหวน พร้อมด้วยคณะศรัทธา ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระภิกษุทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด กอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระภิกษุทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่ พระอาจารย์ประคุณหนุนสิริคุตโต เจ้าอาวาสวัดหนองคู ผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อที่จะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าเห็นสม ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธาสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน สาธุ
สาธุนำกันเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อยอดนะครับ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ อนุโมสาธุบุญอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อครับ
จะไปเข้าห้องน้ำก็เข้าได้ตอนนี้เดี๋ยวพระจะกลับมา ใครจะขยับเขยื้อน เด็กๆเสิร์ฟน้ำอย่าลืมนะลูกดูแลแขกเหลือทุกคนดูน้ำดูท่าให้เรียบร้อย
อีหล่าทันได้นอนนะครับ <laughs> เบิ่งมันเฮ็ดหน้า พลังเหลือเต็มเลย มื้อแลงก็ทำการแสดงอยู่ที่อำเภออาจสามารถนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ
ลมพัด ลมเป่าตา
เพิ่นต่อยอดยามใดพี่น้อง หาช่องทางก่อน เพิ่นต่อยามนับแล้วบ่ครับหรือจั่งใด เพิ่นต่อยอดจั่งใด นับแล้วบ่ เดี๋ยวสิพาต่อยอดครับพี่น้อง เออ กำลังถวายนะครับ
มาเลยคนที่ถือต้นเงินก็คือต้นกฐินนั่นแหละ
เดี๋ยวก็จะต่อยอด
คนที่ถือปัจจัยต้นกฐินเอาวางไว้ตรงพระประธานก่อน ก็ขอเชิญทยอยมาแล้วก็ทยอยออกสาธุท่านอบตโอ้สาธุไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกัน ไกลก็มาอยู่ใกล้ก็ดีขอมีไมตรีต่อกันอนุโมทนาสาธุเอ้ย พนักงานไว้ๆหน่อย มันทิ่มตาหลวงลุงสาธุ ไป สาธุมาพ่อลุงสาธุโอ้ยพ่อลุง พ่อลุงนี่ สาธุ เอาวางไว้นี่ก่อนสาธุอภิต้นพ่อชายมาสาธุเด็กๆครับครับครับพ่อครับ มา ไปสาธุหมอสาธุ สาธุคุณหมอนี่น่ารักตลอดนะสาธุ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ไปหน้าคนน่ารักนิสัยใจคอ สาธุสองคนเลยมาสาธุนึกว่าทิ้งหลวงพี่ไปแล้วสาธุ ครับ สาธุสาธุ สาธุ มามาลูกสาธุ สาธุลูกอ่ะครับ สาธุ ขอบคุณขอให้บริษัทเธอจงเจริญรุ่งเรือง จงเจริญรุ่งเรืองกิจ จำกัด มามาเข้ามาทางนี้เลยโยม
โอ้ สุดยอดครับ
โอ้พ่อมาหา
พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องครับ
สา ธุ ขอบพระคุณมากที่เอาไอศกรีมมาต้อนรับแขก
บุญมื้อนี้บ่มีไผปันแจกครับแต่ว่ามื้อนี้เอาบุญมาให้พี่น้องสาธุนำกันครับ
นี่คือ เจ้าของโรงไอไอโรงทานไอติมพ่อมหาหิงไพศิลป์สาธุอดีตสสจังหวัดศรีสะเกษคนเก่าคนแก่คนโบราณ ยังไม่ทิ้งวัดวาอารามเป็นอุปถากอุปถัมภ์พระอาจารย์มาตลอดสาธุ สาธุขอบคุณมากท่านประหลัดสาธุลูก สาธุสาธุท่านประหลัดท่านผอมาผออ่านมาสาธุ ขอบคุณเฮียทัศน์ กับเจ๊ตั๊กแล้วก็พี่น้องของเจ๊ตั๊กทุกคนทุกครอบครัวที่มาร่วมสมทบทุนในกองทุนบุญกฐินของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ขอบคุณจ้าการเวลาคลินิกบิวตี้สักคิ้วแบบฮวงจุ้ยหรือสักคิ้วแบบอะไรนะมูเตลู อยู่ที่พระรามเก้ากรุงเทพ สาธุ สาธุ สาธุขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ศรีสะเกษนั่งอยู่นู่นตรงตักไข่ปลาพาโชคไม่สามารถเข้ามาได้ขอบคุณท่านอธิการจริงๆที่ตั้งใจมา ฮะ มาถวายด้วยตัวเองอ้าวท่านอธิการมาเชิญเลยสาธุ ไหนต้นของท่านไม่ทำต้นมาบอกเอาไม่ทำ ท่านอธิการมาเดี๋ยวท่านอธิการนั่ง ได้ได้ได้โอ้ขอบคุณมากท่านอธิการใครจะเรียนมหาลัยราชภัฏทุกสาขาอาชีพไปสมัครกับท่านอธิการ สาธุอนุโมทนา ท่าน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกาศิษย์อานุภาพแสงยากรอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ก็ขออนุโมทนาในทานกุศลในบุญกุศลทุกท่านเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอท่านทั้งหลายจงเตรียมที่กรวดน้ำเพื่อจะได้รับพรเดี๋ยวแม่หน่อยจะได้โปรย ทานเขาเรียกว่า กัลปพฤกษ์ดอกไม้ คนดีโปรยให้ คนเก็บได้เป็นมหาเศรษฐี เพราะฉะนั้นใครเก็บได้หนึ่งชิ้นสองชิ้นก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกคน อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตแป๊บหนึ่งไหนไอ้ซองอ่างเปาที่จะต่อยอดกฐินอยู่ไหนเนาะ ใครทำซองอ่างเปาเอามาส่งให้พระอาจารย์หน่อย น้องอุ๋งอิงขออนุญาต ใครจะต่อยอดกับน้องอุ๋งอิง
นี่พี่น้องครับ
ยอดละสองร้อย ก็คือทำสองร้อยบาทน้องอุ๋งอิงจะมีอ่างเปาให้
นี่ ปาดนี่
หนึ่งซองก็คือรับไปเลย
เฮ้ย
เป็นของที่ระลึกจากวัดหนองคูให้น้องอุ๋งอิงเป็นคนแจกแต่ขอทำบุญต่อยอดสองร้อยบาท
พี่น้องครับ
ก็ขอเชิญ ไม่ใช่ตอนนี้นะเดี๋ยว เรากรวดน้ำก่อนแล้วก็ให้อุ๋งอิงทำแต่ไม่รู้ตอนนี้
นี่เดี๋ยวมาถ่าตอน หลังกรวดน้ำครับ
ไอ้ซองอ่างเปาเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่รู้ เลย อ่ะไม่รอแล้ว ไม่ต้องเอามาเร็ว แม่หน่อยกระเป๋าใบนี้ของแม่หน่อยก็ได้ดูหน่อยของแม่หน่อยแม่กระเป๋าสาร หลวงพี่เก็บไว้ เขียนว่าแม่หน่อย ใช่ไหมของปีที่แล้วเนาะอ๋ออีกเรื่องหนึ่งขอแก้ข่าวคำว่าแม่หน่อยทอดกฐินสองปีเนี่ย ปีหกหกแม่หน่อยเป็นผู้ร่วมทอดกฐินกับแม่อารมณ์แม่อารมณ์ก็คือคนนี้แหละ ผัดไทยเจ้าอารมณ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้ทอดแม่หน่อยมาร่วมปีนี้แม่หน่อยปักธงไว้หนึ่งปีแล้วแม่หน่อยปรวนาต่อไปอีกสองปีก็คือ
อ่า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เป็นครั้งแรกของครอบครัวแม่หน่อย
ขนลุกเลย พี่น้องสาธุนำกันสาธุยาวๆเลยบอกเลยครับ
ปีหกแปดเป็นปีที่สองปีหกเก้าเป็นปีที่สามปีหน้าก็คือวันที่สามสิบตุลาคม เดือนตุลาปีหน้า ก็แม่หน่อยปักธงปรวนากฐินไว้ก็มาร่วมกันเหมือนเดิมกระเป๋านี้ของแม่หน่อยเนาะ ใช่นะ มีหมอลำสาวน้อยพ่อ โจบอสโจยืนยันแล้วมีหมอลำสาวน้อยมาทำการแสดงเหมือนเมื่อคืนนี้แป๊ะเลยขออนุโมทนาสาธุทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำมาหากินให้รวยเจริญรุ่งเรืองและก็ขอให้น้องอุ๋งอิง
สาธุพี่น้อง เอฟซีเป็นแฟนนำกันครับ
เป็นที่รักของมหาชนทั่วโลกที่คนไทยเราไปอยู่แล้วก็คนต่างชาติที่มีแฟนเป็นคนไทยรัก วัฒนธรรมไทย
ยาวๆเลยครับคลิปนี้ครับ
หัวใจอีสานแท้ขอให้น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชร้บ้านแพงหรือนางสาวรัตนาพรหอมหวน
ขอบพระคุณที่เบิ่งจบเด อพี่น้องใครเบิ่งจบก็ขอให้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จงเป็นผู้ที่ โชคดีทำมาหากินเจริญดีนำพาวงสาวน้อยของบอสโจ
บ่แม่นไปเฮ็ดปกติล่ะ
กับพ่อโจ
มันไม่
ทุกทีมงานทั้งพ่อนนท์ทั้งแม่คุณย่าสุภาพทั้งลุงอำนาจขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกครอบครัวตลอดถึงท่านอธิอธิบดีกรมท่าอากาศยานท่านดรดนัยเรืองสอนท่านพันศักดิ์สักยเทวาผู้อำนวยการสำนักทางหลวงที่ห้าจังหวัดพิษณุโลกและท่านชยุทธโลหกิจผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่เก้าจังหวัดอุบลราชธานีและก็ท่านสมเด็จที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่และท่านทั้งหลายที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีไม่ต้องน้อยใจ ก็ขอสาธุครั้งที่สองขอให้เป็นมหาเศรษฐีสาธุสาธุครั้งที่สามขอให้เป็นโคตรเศรษฐี
สาธุสาธุ
สา ธุ
สาธุ
อันนี้อ่างเปาอยู่ในนี้แล้วใครจะทำบุญต่อยอดกับน้องก็ขอเชิญเอาตังใส่บาทนี้ก็ได้ นะเอาบาทนี้ออกเอาบาทนี้เอาตังใส่บาทแล้วก็รับกับน้องได้เลยขอมอบหน้าที่นี้ให้น้องหลังจากกรวดน้ำแล้ว
ว้าว
น้องจ๋ามาเลยจ้ะ
พี่น้องสาธุนำกันนะครับ คลิปนี้ครับ สาธุนำกันเลย
เอาบาทนี้บาทนี้เอาของออกดิเอาของออกเอาแต่บาทเอาแต่บาทไปวางไว้
นี่ เตรียมแล้ว
อ่ะหลวงลุงหลวงลุงต่อยอดหนึ่งพันบาท หลวงลุงจ่ายเลยใครมีตังค์ให้หลวงลุงยืมก่อนเลย หลวงลุงไม่มีตังค์อีหลีเลย แม่หน่อยมาถวายปัจจัยก่อน พ่ออ่ะท่านนายท่านมาถวายปัจจัยพระลืมเดี๋ยวหาว่าโกงมาท่านด็อกเตอร์ท่านท่านท่านประยุทธ์ ถวายจตุปัจจัย
แม่นครับ น่าสิได้
บอสโจ พ่อโจของน้องอุ๋งอิ๋ง หรือและก็แม่นุชของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อยอดให้หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทนี่ร้อยอั่งเปาเลยนะ
สาธุ
สาธุ ต้องให้พ่อ ของให้ให้พ่อโจไปร้อยอั่งเปา เพราะว่าหนึ่งหมื่นบาทไงเท่าไหร่เท่ากับหนึ่งร้อยไม่ใช่ดิห้าสิบห้าสิบอั่งเปา สาธุน้องอุ๋งอิ๋งต้องนับตรงเนี้ยห้าสิบใบอั่งเปาห้าสิบซองแดงให้พ่อโจ ส่วนพ่อโจจะไปแจกอั่งเปาใครต่อสุดแท้แต่พ่อโจ อ่าโอเค ของลุงลุง หนึ่งพันบาทได้กี่ใบวะ ห้าใบของหลวงลุงหนึ่งพันสาธุ หลวงลุงหลวงลุงต่อยอดด้วย อ่า ทีนี้ ตอนนี้เราเราเราต้องไอ้นี่ก่อนกรวดน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนี่จะได้
นำกันนะสาธุพี่น้องครับสาธุครับ
เดี๋ยวน้องหญิงจะได้นั่งถนัดถนัดยืนแจกเลย
ว้าย นำกันนะ
ขออนุโมทนาสาธุในกุศล ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันก่อนเดี๋ยวเรา
ได้ละ
อ่ะ
กรวดน้ำก่อนพี่น้องครับกรวดน้ำก่อน
ขออนุญาตขออนุญาต ให้หน่อยเตรียมตัวกรวดน้ำรับพร กรวดน้ำไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวันชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สาธุ ขอโทษนะครับแม่ สาธุ บ่แม่น พันหนึ่ง
สัพเพพุทธาพลังปัตตาปัจเจกานันจะยัง อรหันตานันจะเตเสนะราคังพันธา มิสัพพะโส สัพเพพุทธาพลังปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง
ลอตเตอรี่ครับพี่น้อง
ตานันจะเตเสนะราคังพันธามิสัมมาโต
ลอตเตอรี่ เอา บ่ทันเปิดดอกสาธุครับหลวงพ่อ
สัพเพ พุทธา
เอาสาธุนำกันสาธุงามๆครับ
ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเสนะราคังพันธามิสัพพะ
เฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง